มึงกูไปถนนเส้นดังมา นั่นก็คือท่าลี่เลย แล้วตลอดเส้นทางอ่ะมันขึ้นป้ายเตือนตลอดเลยว่า คนที่เปิด จี พี เอส มา โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้สภาพเส้นทางมีความลาดชันสูง อ่ะ กูแม่งคนต่างจังหวัดอยู่แล้ว เส้นทางนี้มันก็ไม่เท่าไหร่ แต่คนขับกูอ่ะบอกเลยว่าตอบมาคำเดียวใจสั่นทั้งคัน
แต่ดูเสียวๆว่ะ
ทางนี้หรือเปล่าที่เขาไม่ไม่ค่อยให้มากันนะ
ทางเนี้ยที่เขาไม่ค่อยให้มากัน ถ้าไม่ถ้าไม่เคยวิ่งหรือว่าไม่เคยแบบ หรือ อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่เลี้ยวเข้ามา
แล้วพี่ชำนาญไหม
ครั้งแรกเหมือนกัน
แต่ความเสียวเนี้ยมันก็แลกมาด้วยวิวที่โคตรสวย มึงดูเอาเองแล้วกันว่ามันสวยขนาดไหน เนี่ย สวยจริง นี่คือแบบ กล้องแบบมันแบบ มันความสวยมันมันแบบกล้องมันถ่ายไม่ได้อะของจริงคือมันสวยมากเว้ยสวยจริง ๆ กูยอมรับเลยอะก็คุ้มที่จะเสี่ยงสำหรับคนที่ขับรถเป็น แต่คนที่ขับรถแบบมือใหม่ก็ ไม่ควรมาอ่ะพูดตรงๆ